อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็ เจอกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ปีนี้นะครับผม นะครับ คิดว่าจะกรีดนะครับ จะฝึกนะครับ ลองกรีด กับมีดนะครับ แมคโครนะครับ มาลุ้นหน้ายางกันนะครับ ว่าหน้ายางจะสวยนะครับ เหมือนมีดธรรมดาที่เคยกรีดอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ ก็ เป็นการ ทดสอบนะครับ แบบ เต็มรูปแบบนะครับ ทุกวันจะ ลองนะครับ ใช้มีดแมคโครนะครับกรีดทั้งหมดดูนะครับ หน้ายางจะสวยนะครับ เหมือนกับที่ กรีดมีดธรรมดาหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ โดยรวมแล้วรู้สึกว่ามัน จะกรีด ง่ายนะครับ แล้วน้ำยางก็ออกดีด้วย ต้องดึงขี้ยางออกก่อนนะครับ ขี้ยาง จะกรีดยากถ้าไม่ดึงขี้ยางนะครับ ท่านใดที่กรีดมีดแมคโครอยู่นะครับสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะครับที่เพจอุดมทองนะครับ ตัวนี้แมคโคร5ดาวนะครับ ก็ อยากลองนะครับ มีดที่มัน ไม่มีพุงนะครับ เวลารับก็รับง่ายนะครับ เราไม่ต้องไปถูที่พุง ก็ต้องแต่งทางด้านในอีกนิดนึงนะครับมันยัง ไม่เข้าที่เท่าไหร่ ก็จะลอง เอามากรีดดูนะครับทุกวันนะครับ ทั้งหมดนะครับ แต่มีดคมนะครับกินนิ่มมาก กินนิ่มไม่เมื่อยมือ ถ้าใครที่กรีดกับมีดแมคโครอยู่นะครับจะ ถ้าได้กรีดนะครับจะชอบเลย เพราะมีด ตา5ดาวตัวนี้มัน คมนะครับคมกินนิ่มมือ เหล็กก็เป็นเหล็กกล้านะครับ ฝากติดตามรับชมดูนะครับ มีเปลือกบางๆนะครับ ก็ รู้สึกว่า จะกรีดได้ดีนะครับแต่ยังไม่ คล่อง ตัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่เคยกรีดนะครับ ออกมารีวิวก็ ไม่ได้กรีดเลยนะครับ แต่ปีนี้จะ ลองใช้มีดแมคโครนะครับกรีด ว่าหน้ายางจะเสมอเรียบสวยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ หน้าสูงๆก็ กรีดมือเดียวได้อยู่นะครับ ไม่ เป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะครับ หน้าก็ต่ำฝนก็ตกนะครับ จะเลื่อนขึ้นหน้าใหม่ก็ เดี๋ยวหน้า ยางจะเสียนะครับ ต้องรอให้ฝนแรงก่อนฝืนกรีดไปก่อนนะครับ กรีดไม่ถึง เส้นนะครับ ด้ามมันยาวมันชน ราก แต่โดยรวมแล้วนะครับนี่ปุ่มนะครับ จะหลีกปุ่มง่ายนะครับ แต่ว่าน้ำยางที่กรีดก็ ยังโอเคอยู่นะครับ ตรงนี้ใบยางแก่จัดแล้วนะครับ นี่ครับ มาดูหน้าสูงๆนะครับ ถอยไปถ่ายตรงนู้นเลย ครับ ลองกรีดมือเดียวนะครับ ก็ยังไม่คล่องมือเท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้ กรีดเป็นประจำผมว่าน่าจะ โอเคนะครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เวลาจิกหน้ายางนะครับจิกหน้ายางจะจิกง่ายนะครับจิกได้ลึก เพราะว่ามันไม่ติดพุงมีดนะครับ เวลาจิกที่ท้ายก็ มันจะจิกได้เสมอ ตรงเส้น ที่ชักไว้นะครับ ก็ซอย เร็วเร็วยังไม่ได้นะครับเพราะว่า มันยังไม่เข้ามือนะครับ ยังไม่คล่อง ถ้ามันคล่องมือผมว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ยมันจิกได้ลึกเลยนะครับ ตรงนี้ปุ่มนะครับเมื่อกี้ ทีนี้หน้าสูงนะครับแล้วมันมีปุ่มอยู่นะครับ เนี่ยดูปุ่ม ต้องเอียงคมมีดออกทางด้านนอกนะครับ ตรงที่มีปุ่ม ก็ต้องซอยมา กระตุกมีดนะครับแบบช้าๆมาเลย มันถึงจะโอเค ถ้าซอยเร็วๆก็ต้องหน้าที่มันเสมอหน่อยนะครับ ดีครับ ดูหน้าที่มัน เสมอนะครับ มือเดียวก็ น่าจะผ่าน สบายนะครับ ต้นนี้ หน้าต่ำนะครับ หน้าโค้งมากเลย ขี้ยางยังติดหน้านะครับ ว่า ใช้ มันโค้งออกทางด้านนอกใช้ พุงมีดนะครับเบียดมาไม่ได้ตรงแก้มมันเบียดมาไม่ได้เมื่อกี้ ก็รอลุ้นกันนะครับว่า กรีดในระยะยาวนะครับ กรีดเป็นประจำจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะครับมีด แมคโครนะครับ ตรา5ดาวตัวนี้นะครับ ที่เพจอุดมทองนะครับทาง Facebook นะครับ ครับรายละเอียดผมจะคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็โทรสั่งซื้อไปได้นะครับตัวนี้เป็นร่อง70นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ